สวัสดีครับ ตัวต่อไปนะครับผมที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้คือตัวเครื่องมือที่ใช้สร้าง 3D นะครับผม ครับเดี๋ยวก็คลิกที่ไอคอนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับเป็นตัวที่ใช้สำหรับใส่ตัว 3D อยู่ครับ ครับผม สำหรับตัว 3D นี้นะครับที่ผมจะใช้ใส่ลงไปนี่จะเอามาจากตัว สร้างมาจากตัว Google SketchUp นะครับผมครับหน้าตาตัว Google SketchUp เป็นตัวอย่างนี้นะครับผม ครับ เดี๋ยวเราจะลองกด ใช้ให้ดูนะครับ ครับเป็นตัวเวอร์ชัน Google SketchUp 8 นะครับ แต่เวอร์ชันอื่นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ครับรูปร่างหน้าตาภายในตัวโปรแกรมจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง สอนวิธีการเซฟนะครับพอเราได้ภาพที่ต้องการปุ๊บกดไปที่ไฟล์นะครับผมกดเป็น Export นะครับแล้วก็ไปที่ 3D Model นะครับ ครับแล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ที่ต้องการก็ตั้งชื่อสถานที่ที่จะเซฟนะครับแล้วก็กด Export ไปนะครับ คือตัวนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขอปิดก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ คือตัวนี้นะฮะ ที่ผมเตรียมไว้แล้ว ครับ ครับจะลองหมุนให้ดูนะนี่คือตัวที่ Export ออกมาแล้วนะครับเป็น 3D Model นะฮะ มันสามารถหมุนดูได้นะครับ เดี๋ยวเราจะจับมันใส่ลงไปข้างใน ครับผมวิธีการใส่นะครับก็คือจับลากลงไปดื้อๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับแล้วจะไปดูตรงที่วิวในเครื่องนะครับ ครับ ครับอันนี้คือตัว 3D ที่ทำการExport ลงมาในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ ตัวเมื่อกี้นะครับที่ผมสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะฮะ นี่ครับสามารถย่อขยายได้หมุนได้นะครับ ไม่ต้องขยายก็ได้ครับไม่ต้องขยายก็สามารถหมุนได้เช่นกันนะครับ สามารถเล่นได้นะฮะ ครับจบแล้วครับสำหรับตัว สร้าง 3D นะครับผม